รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
ขอบคุณที่ร่วมกับเราวันนี้ในรายการชีวิตเปี่ยมสุขทุกวัน เราจะพูดถึงเรื่องความสุขและความยินดีในวันนี้ ดังนั้นฉันคิดว่ามันจะเป็นวันที่น่าสนุกและมีความสุข จริงๆ ฉันตั้งชื่อหัวข้อวันนี้ว่าหยุดทำให้ความสุขของคุณ ลดลง รู้ไหมเราต่างมีความสุข คุณอาจจะบอกว่าฉันเสียความสุขไปแล้วหรือ ฉันอยากจะมีความสุขมากกว่านี้ หรือขอพระเจ้าประทานความสุข แต่ในฐานะผู้เชื่อและในฐานะลูกของพระเจ้าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ภายในเรา และรวมไปถึงผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกอย่าง ก็อยู่ในเราแต่ละคนด้วย แต่มันจำเป็นต้องได้รับการพัฒนาขึ้น เราต้องเลือกที่จะทำงาน กับผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และความยินดีก็เป็นหนึ่งในผลของพระวิญญาณนั้น พระคัมภีร์กล่าวในสดุดี100ข้อ2ฉันชอบมาก จงปรนนิบัติพระยาเวห์ด้วยความยินดีจงเข้ามาอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ด้วยการร้องเพลง ฉันจำได้ว่ามีผู้หญิงโสดคนหนึ่งที่มีอายุ 40 กว่าๆที่ไม่เคย แต่งงาน อันที่จริงเธอไม่ได้เดทกับใครบ่อยนัก และเธอเป็นคนที่สวยมาก ซึ่งนั่นก็ไม่ได้เป็นปัญหาเพียงแต่ว่า ยังไม่มีใครที่ถูกใจเข้ามา และเธอพูดว่าพระเจ้าบอกให้เธอรับใช้พระองค์ด้วยความยินดี และฉันคิดว่านั่นเป็นสิ่งสำคัญมากเรามีเรื่องมากมายที่จะเอามาเสียใจ สิ่งมากมายที่ทำให้เราไม่มีความสุข แต่ฉันอยากให้คุณ และสำหรับตัวฉันเองด้วย ให้เราตัดสินใจที่จะรับใช้พระเจ้าด้วยความยินดี และคุณรู้ไหมเมื่อฉันพูดถึงความยินดี ฉันไม่ได้หมายถึงการที่เราสามารถหัวเราะได้ตลอดเวลา หรือมีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสไปทุกที่ตลอดเวลา นิยามของความยินดีนั้นเป็นได้ตั้งแต่ความฮาอย่างเต็มที่หรือความสงบสุข มันเป็นคำที่มีความหมายแตกต่าง ผสมผสานกันที่ฉันได้เห็นในช่วงปีหลังๆนี้ และฉันชอบส่วนที่หมายถึงความสงบสุข เพราะนั่นเป็นชีวิตที่ฉันอยากมี ฉันอยากมีชีวิตที่สงบสุข ไม่ว่าสถานการณ์ของฉันจะเป็นยังไง ฉันอยากมีสันติสุข และความสงบสุขภายใน และความยินดีนี้ก็มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ให้ได้ พระคัมภีร์ได้พูดถึงความยินดีที่สุดจะพรรณนาที่ฉันคิดว่านี่คือความสุขที่เรามี แม้ในเวลาที่ไม่มีเหตุผลที่จะมีความสุขได้ นั่นคือความยินดีที่พระเจ้าได้มอบให้เราในผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และฉันชอบข้อพระคัมภีร์อีกข้อ เป็นข้อที่น่าสนใจมาก คุณรู้ไหม ความยินดีนั้นเป็นพลัง และนี่เป็นสิ่งที่ฉันอยากให้คุณได้เข้าใจวันนี้คือ ยิ่งคุณมีความยินดีมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งมีพลังมากเท่านั้น และยิ่งคุณมีความยินดีมากเท่าไหร่ ศัตรูก็จะ ยิ่งกลัวคุณมากเท่านั้น ในขณะที่มันอยากจะทำให้คุณกลัวมันและฉันเชื่อว่ามันกลัวพวกเรามันรู้ว่ามันไม่สามารถชนะเราได้ถ้าเรายึดมั่นในความยินดีของเราฉันเคยได้ยินนักเทศน์ท่านหนึ่งพูดไว้ว่าพระเจ้าไม่ได้ฉันหมายถึงว่ามารมันไม่อยากได้ของของเราแต่มันอยากได้ความยินดีของเราทำไมน่ะเหรอเพราะความยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของเรามันมีพลังในการมีความยินดีในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่28ข้อ47และ48บอกว่าเพราะท่านไม่ได้ปรนนิบัติพระยาเวห์พระเจ้าของท่านด้วยความยินดีและใจชื่นชมเพราะเหตุมีสิ่งสารพัดบริบูรณ์เพราะฉะนั้นท่านจึงต้องปรนนิบัติศัตรูของท่านซึ่งพระยาเวห์จะทรงใช้มาต่อสู้ท่านด้วยความหิวและกระหายเปลือยกายและขัดสนทุกอย่างว้าว พระเจ้าบอกว่าท่านไม่ได้รับใช้เราด้วยความยินดี แม้ขณะทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยดีแล้วรู้ไหมบ่อยครั้งที่เราเป็นอย่างนั้นที่ทุกสิ่งเป็นไปได้ด้วยดีในชีวิตเราแต่เรามักจะมีนิสัยที่คอยมองหรือจดจ่อในหนึ่งอย่างหรือสองอย่างหรืออาจจะ 4-5 อย่างที่ไปได้ไม่ดีนักจนลืมที่จะจดจำและขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งในชีวิตเราที่กำลังไปได้ด้วยดีบางทีวันนี้คุณอาจจะเจอเรื่องที่สะเทือนอารมณ์และอารมณ์ความรู้สึกทุกอย่างของคุณก็หดหู่ ซึ่งแน่นอนคุณรู้ตัวเลยว่าวันนี้ คุณไม่มีความสุขเลยแต่บางทีแค่อาจจะนะ อาจจะเป็นเพราะว่าใช่แล้วคุณรู้สึกอย่างนี้เพราะคุณกำลังเจอปัญหาแต่ท่ามกลางสถานการณ์ที่ คุณอยากให้พระเจ้าเปลี่ยน คุณยังคงจะจดจำและขอบพระคุณพระเจ้าได้ไหมสำหรับพระพรมากมายหลายอย่างที่พระเจ้าประทานในชีวิตคุณฉันก็ต้องคอยย้ำเตือนตัวเองเป็นบางครั้งและฉันก็ขอย้ำเตือนคุณในวันนี้ที่จะทำเช่นเดียวกัน ฉันขอแบ่งปันข้อพระคัมภีร์ข้อนี้อีกครั้งเพราะฉันคิดว่าเป็นข้อที่มีพลังมากเพราะท่านไม่ได้ปรนนิบัติพระยาเวห์พระเจ้าของท่านด้วยความยินดีและใจชื่นชมเพราะเหตุมีสิ่งสารพัดบริบูรณ์ เพราะฉะนั้นท่านจึงต้องปรนนิบัติศัตรูของท่านซึ่งพระยาเวห์จะทรงใช้มาต่อสู้ท่านด้วยความหิวและกระหายเปลือยกายและขัดสนทุกอย่าง ความยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของเราเนหะมี8ข้อ10ได้บอกไว้ลองคิดดูสิ ฉันคิดว่าการหัวเราะ ทำให้เราเข้มแข็งขึ้นฉันคุยกับลูกสาวของฉันเมื่อเช้านี้เกี่ยวกับ พลังของการหัวเราะ และคุณรู้ไหมมีสิ่งต่างๆมากมายเกิดขึ้นในโลกที่เหมือนว่าเกิดขึ้นตลอดเวลาโดยเฉพาะในเวลานี้ที่ดูเหมือนมีอะไรเกิดขึ้นมากมายและแต่ละอย่างก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ายินดีหรือสิ่งต่างๆที่แบบว่าไม่ได้ทำให้เรามีความหวังสำหรับอนาคตแต่เราสามารถมองที่พระวจนะของพระเจ้าและรู้สึกดีเกี่ยวกับอนาคตไม่ว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นในโลกนี้ อาจารย์เปาโลกล่าวว่าเมื่อเราบังเกิดใหม่เราได้บังเกิดใหม่ในความหวังใหม่ด้วย และความหวังก็คือการคาดหวังว่าบางสิ่งที่ดีจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อฉะนั้นความยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของคุณและฉันอยากจะหนุนใจคุณวันนี้ว่าอย่าให้มารมาขโมยความยินดีของคุณและถ้าคุณได้มอบให้มันไป ฉันขอหนุนใจคุณให้เริ่มเอามันกลับคืนมาและมีความสุขมากเท่าที่คุณจะสามารถมีได้ ใครจะรู้ว่าการหัวเราะอาจจะเป็นอาวุธที่เยี่ยมยอด รู้ไหมพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงหัวเราะใส่ศัตรูของพระองค์ คือไม่ได้หมายถึงการ หัวเราะแบบ <laughs> ฮ่าฮ่าการเผชิญหน้าศัตรูเป็นเรื่องตลกไม่เลยมารเป็นศัตรูที่อันตรายมาก และเราจำเป็นต้อง ตระหนักเรื่องนี้ และยืนหยัดต่อสู้กับมันแต่ในท่ามกลางสงครามนี้คุณรู้ไหมว่าเมื่อคุณมีปัญหายิ่งคุณสามารถมีความสุขได้แค่ไหน มันจะยิ่งอันตรายต่อศัตรูแค่นั้นฉันไม่รู้ว่าทำไมเมื่อเรามีปัญหาเรามักจะโศกเศร้าโดยอัตโนมัติเลยและทุกอย่างก็หดหู่ไปหมดมันไม่เป็นไรถ้าคุณจะมีความสุขกับตัวเองในระหว่างที่พระเจ้ากำลังจัดการกับปัญหาของคุณ พระเยซูพูดไว้ในยอห์น 16 ข้อ 33 ในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยากแต่จงมีใจกล้าเถิดเพราะว่าเราชนะโลกแล้วซึ่งในพระคัมภีร์ฉบับขยายความบอกว่าเราได้ริบเอาอำนาจของมันที่จะทำร้ายเจ้าไปและมีชัยชนะเหนือมันเพื่อเจ้าพระองค์ไม่ได้สัญญาว่าศัตรูจะไม่มาต่อสู้กับเราแต่บอกว่ามันจะมาในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยากแต่จงมีใจกล้าเถิด เพราะสุดท้ายแล้ว ทุกอย่างที่เกิดก็เพื่อผลที่ดีเรารู้ว่าทุกอย่างร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้าคือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์เอาละในฟิลิปปี 4 ข้อ 4 เปาโลพูดสิ่งนี้ระหว่างที่อยู่ในคุก เขาไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่ดีเขาไม่ได้อยู่ในสถานที่ที่ดีเขาถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมหรือไม่ยุติธรรมแต่ท่านบอกว่าจงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลาข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิด ฉันคิดว่าอะไรที่ถูกกล่าวถึงหนึ่งครั้งในพระคัมภีร์เราควรสนใจแต่ถ้ากล่าวถึงสองครั้ง เรายิ่งต้องให้ความสนใจให้มากขึ้นอีก ความสุขและความยินดีเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าสำหรับคุณ ฉันอยากให้คุณเข้าใจจริงๆความสุขและความยินดีเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับคุณฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นยังไงแต่ ฉันเติบโตมากับชีวิตที่แสนเศร้า ในบ้านของเราไม่มีความสุขสักเท่าไหร่อันที่จริงแทบไม่มีเลยสักนิด ก็ อาจจะมีบ้างเวลาที่พ่ออารมณ์ดีแต่เขาไม่อยากให้ใครอารมณ์ดีเลยฉันยังจำได้ดีตอนที่ฉันโดนด่าเพราะฉันหัวเราะฉันรู้ว่ามันอาจจะฟังดูงี่เง่าแต่ เขาเป็นคนที่ไม่มีความสุข เลยดังนั้นเวลาที่คนอื่นมีความสุขจะทำให้เขาโมโห และ ฉันไม่ได้ คือฉันเป็นคนทำงานหนักเสมอแต่ฉันไม่เคยรู้จักการมีความสุขกับชีวิตและแม้แต่บางครั้งฉันจะรู้สึกผิดที่มีความสุขมันเหมือนฉันควรพยายามหาทางแก้ไขปัญหาเสมอและในยอห์น10ข้อ10ซึ่งเป็นข้อพระคัมภีร์ที่เป็นหัวใจหลักของรายการเราเป็นข้อที่สำคัญมากสำหรับฉันเพราะพระเยซูตรัสว่าในหนังสือยอห์นพระเยซูตรัสว่า ขโมยนั้น ย่อมมาเพื่อ จะลักฆ่าและทำลาย แต่พระเยซูตรัสว่าเรามา ฉันชอบสองคำนี้มากฉันรู้สึกขอบคุณมากที่พระองค์มาคุณว่าไหม เรามาเพื่อพวกเขาจะได้ชีวิต คือมีความสุขกับชีวิตของคุณ และจะได้อย่างครบบริบูรณ์จนเต็มและไหลล้นออกมาคุณรู้ไหมว่าฉันเชื่อว่าความยินดีของเรามีส่วนอย่างมากในคำพยานของเราต่อคนเหล่านั้นที่หลงหาย คริสเตียนบางคน โดยเฉพาะคนที่เคร่งศาสนาอย่างจริงจัง พวกเขาดูบูดบึ้งและ เคร่งขรึม ลึกลับ และฉันไม่คิดว่านั่นจะเป็นคำพยานที่ดีให้กับโลกนี้โลกจำเป็นต้องเห็นเราที่อาจจะเจอปัญหาอย่างเดียวกับที่พวกเขาเจอแต่เรายังสามารถมีความยินดีท่ามกลางปัญหาเหล่านั้น ฉันอยากให้คุณตรวจสอบดูหน่อยว่า คุณมีความสุขแค่ไหนเป็นประจำ คุณคิดว่าคุณมีความสุข 25% ของเวลาทั้งหมดหรือ 50% ของเวลาทั้งหมด 75% ของเวลาทั้งหมด หรือฝ่ายวิญญาณของคุณเติบโตจนถึงจุดที่คุณสามารถมีความสุขได้ในทุกๆสถานการณ์เพราะคุณรู้ว่าพระเจ้ารักคุณและพระองค์จะทรงดูแลคุณและทำให้มันออกมาเป็นผลที่ดีพระองค์ได้ริบเอา พลังที่จะทำร้ายคุณไปคุณอาจจะต้องเผชิญกับมันแต่ขอบคุณพระเจ้าที่คุณจะเผชิญและคุณจะผ่านออกมาอีกฝั่งด้วยชัยชนะ ดังนั้นมีข้อพระคัมภีร์มากมายหลายข้อโดยเฉพาะในหนังสือยอห์นเกี่ยวกับความยินดีนี้ และฉันอยากจะมั่นใจว่าคุณรู้ว่าความยินดีเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับคุณ ลองฟังให้ดีนะ ฉันเพิ่งอ่านยอห์นบทที่10ข้อ10และยอห์น16ข้อ24จนบัดนี้พวกท่านก็ยังไม่ได้ขอสิ่งใดในนามของเราจงขอเถิดแล้วจะได้เพื่อความชื่นชมยินดีของท่านจะมีเต็มเปี่ยม พระองค์กำลังพูดถึงอะไรทำไมความยินดีของฉันจึงเต็มเปี่ยมเพราะว่าฉันขอไง คือหลายครั้งเราพยายามทำบางอย่างด้วยตัวเอง เราพยายามเปลี่ยนคนที่อยู่รอบข้างเราพยายามเปลี่ยนตัวเอง เราพยายามผลักดันชีวิตของตัวเองเราพยายามทำให้พันธกิจของเราเติบโตหรือกิจการของเราเติบโตมันเหมือนกับว่าเราพยายามตลอดเวลาที่จะทำบางอย่าง แต่พระเจ้าต้องการให้เราเชื่อจริงอยู่ว่าต้องมีการลงแรงของเราแต่ต้องเป็นการลงแรงในพระวิญญาณไม่ใช่ลงแรงในเนื้อหนัง เพราะเหตุนี้พระเยซูจึงบอกให้เรารู้ว่าถ้าเพียงเราขอแทนที่จะพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเอง จำไว้ว่าถ้าไม่มีพระองค์เราจะทำสิ่งใดไม่ได้เลยแต่ก็ใช้เวลานานกว่าเราจะเข้าใจถ้าท่านขอและรับการช่วยเหลือของเราความยินดีของท่านก็จะเพิ่มขึ้น ยอห์น15ข้อ11เราบอกสิ่งเหล่านี้กับพวกท่านแล้วเพื่อให้ความยินดีของเราอยู่ในท่านและให้ความยินดีของท่านเต็มเปี่ยมคือถ้าคุณได้อ่านตั้งแต่ข้อ1ถึง10ก่อนจะถึงข้อ11พระองค์พูดถึงการเข้าสนิทอยู่ในพระองค์และในความรักของพระองค์ คอยเตือนตัวเองทุกวันว่าพระเจ้าผู้ทรงสร้างจักรวาลทรงรักคุณ และทรงเฝ้ามองดูคุณ คุณเป็นแก้วตาดวงใจของพระองค์ และพระองค์ทรงเลือกคุณ เมื่อคุณคิดถึงสิ่งที่พระเจ้าได้ทำเพื่อคุณมันจะนำความยินดีมาสู่ชีวิตคุณ และในยอห์นบทที่17ข้อ13ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ วิเศษมาก ฉันไม่รู้ว่าคุณคิดว่าพระเยซูมีความสุขแค่ไหน ฉันคิดว่าพระองค์น่าจะเป็นคนที่มีความสุขมาก มีความยินดีมากพระองค์อาจจะค่อนไปทางเฮฮามากก็เป็นได้ไม่รู้สิ แต่ฉันชอบมากทุกครั้งที่นึกถึงภาพพระเยซูที่กำลังหัวเราะ ยอห์น17ข้อ13แต่บัดนี้ข้าพระองค์กำลังจะไปหาพระองค์ข้าพระองค์กล่าวถึงสิ่งเหล่านี้ในโลก เพื่อให้เขาได้รับความชื่นชมยินดีของข้าพระองค์อย่างเต็มเปี่ยมคือสมบูรณ์ในพวกเขาพระองค์กำลังอธิษฐานต่อพระบิดาเพื่อพวกเขาจะสัมผัสถึงความยินดีความเพลิดเพลินของข้าพระองค์ในพวกเขาคือมันไม่ใช่แค่ความยินดีทั่วๆไป แต่ทรงบอกว่าความยินดีของพระองค์ความยินดีเดียวกันกับที่พระองค์มีพระองค์อยากให้ความยินดีนี้อยู่ในเราด้วยเพื่อให้ความยินดีนั้นสมบูรณ์ในจิตวิญญาณของท่านที่ความชื่นชมยินดีของข้าพระองค์มีเต็มเปี่ยมในใจของท่านคุณอาจจะพูดว่าก็ฟังดูดีนะจอยซ์แต่ฉัน ไม่สัมผัสถึงความยินดีนั้นเลยคือ รู้ไหมคุณอาจกำลังทำบางอย่างที่ขัดขวางความยินดีที่จะไหลออกจากชีวิตคุณ ความยินดีอยู่ในคุณแล้ว แต่คุณอาจกำลังทำบางสิ่งที่ทำให้มันหายไปหรือลดลงที่ทำให้คุณ ไม่ได้สัมผัสถึงความยินดีนั้น ดังนั้นฉันจะให้บางอย่างแก่คุณ ที่คุณจะสามารถเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะทำให้ความยินดีนั้นผุดขึ้นมาได้อย่างง่ายขึ้น อย่างแรกเลยหยุดพยายามหาคำตอบให้กับทุกอย่างในชีวิตคุณ การวางใจพระเจ้าเสมอนั้นหมายถึงเราจะไม่ได้รับคำตอบของทุกคำถาม ให้วางเหตุผลและการพยายามหาคำตอบ ทั้งหมดไว้ข้างๆเวลาฉันพยายามจะหาเหตุผลและพยายามหาคำตอบว่าอนาคตจะเป็นยังไงมันยิ่งทำให้ฉันสับสนและสับสนมากขึ้นและชีวิตของฉันก็ซับซ้อนและวุ่นวายมากขึ้นและแน่นอนว่าฉัน ไม่รู้สึกมีความยินดีเลยในเวลาแบบนั้น ในพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่3อย่าให้เราพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง แต่ด้วยสุดใจและสุดความคิดของคุณให้คุณวางใจในพระเจ้า พระองค์จะทรงนำทางคุณถ้าคุณมอบสถานการณ์ที่กำลังเจอให้กับพระองค์จงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเองว้าวมีบางคนที่ตอนนี้คุณพยายามหาคำตอบของบางอย่างและคุณยังไม่มีความสุขมากๆเลยทำไมไม่บอกพระเจ้าไปเลยว่าพระองค์ทรงรู้ในสิ่งที่ลูกไม่รู้แต่ลูกวางใจพระองค์มากพอที่จะเชื่อว่าผลที่ออกมาของสถานการณ์นี้จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆ1โครินธ์บทที่2ข้อ2เปาโลบอกว่าเพราะข้าพเจ้าตั้งใจว่าจะไม่แสดงความรู้เรื่องใดๆ ในหมู่พวกท่านเลยเว้นแต่เรื่องของพระเยซูคริสต์และการที่พระองค์ทรงถูกตรึงที่กางเขนถ้าเพียงเราจะสามารถพอใจว่าฉันไม่รู้คำตอบสำหรับสิ่งมากมายเหล่านี้ ฉันไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในโลกนี้บ้างฉันไม่รู้ว่าพระเยซูจะเสด็จมาเมื่อไหร่ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำยังไงกับปัญหาค่าใช้จ่ายของฉัน แต่ฉันรู้จักผู้ที่ทรงรู้พระเยซูทรงรู้และฉันจะพึงพอใจที่ได้รู้จักพระองค์ทีนี้ เตรียมใจให้ดีเพราะฉันไม่อยากให้ฟังดูหยาบคาย แต่ อีกทางหนึ่งที่คุณสามารถเพิ่มความสุขของคุณได้คืออย่าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น แล้วรู้ไหมบางครั้งฉันก็ต้องเตือนตัวเองด้วย และอันที่จริง พระคัมภีร์ก็บอกเราในเรื่องนี้เช่นกัน ในบางครั้งเราเข้าใจผิดในเรื่องความรับผิดชอบที่เราอยากจะแก้ไขปัญหาของทุกๆคนและฉันรู้เรื่องนี้ดีเพราะฉันเคยเข้าใจผิดอย่างมาก เรื่องความรับผิดชอบ ถ้าคุณมีปัญหาฉันยินดี ที่จะคิดถึงมันใคร่ครวญถึงมันและพยายามหาคำตอบให้ว่าคุณควรทำยังไงและยินดีจะให้คำแนะนำคุณซึ่งบางครั้งมันก็ดีนะถ้ามีคนต้องการความช่วยเหลือจริงๆแต่ส่วนใหญ่เราพยายามบอกคนอื่นว่าควรทำอะไรทั้งที่พวกเขาไม่ได้ต้องการให้เราบอกว่าเขาต้องทำอะไร ระวังเรื่องการที่คุณจะไปยุ่งเกี่ยวกับสถานการณ์และปัญหาทั้งหมดของคนอื่นเพราะคุณเองก็มีสิ่งที่ต้องจัดการมากพออยู่แล้วในชีวิตคุณ ให้คุณค่ากับสันติสุขมากพอที่จะมั่นใจว่าคุณจะยึดมันไว้ สุภาษิต18ข้อ2บอกว่าคนโง่ไม่เพลิดเพลินในความเข้าใจแต่เพลิดเพลินในการแสดงความคิดเห็นของตนเท่านั้น กี่ครั้งแล้วที่เราสูญเสียสันติสุขของเรา และเริ่มขัดแย้ง ในความสัมพันธ์กับคนอื่น เพราะเราเข้าไปยุ่งเรื่องของเขา และได้ให้ความเห็นของเรา แบบรุนแรงคือถ้าจะว่าไป พวกเขาไม่ได้ต้องการให้เราเข้าไปเกี่ยวข้องในสถานการณ์นั้นจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเรามากกว่าถ้าเราจะไม่ไปให้คำแนะนำใครนอกจากว่าเขาจะมาถามเรา และบางครั้งแม้ว่ามีคนมาขอความคิดเห็นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาอยากได้จริงๆอย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่น1เปโตร4ข้อ15แต่อย่าให้ใครในพวกท่านทนทุกข์ฐานเป็นฆาตกรหรือเป็นขโมยหรือเป็นคนทำชั่วหรือเป็นคนที่เที่ยวยุ่งกับธุระของคนอื่น อย่างที่สองที่ฉันจะพูดคืออย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ เก็บแรงไว้สู้ในเรื่องที่สำคัญเถอะ โอ้โหเมื่อวาน ฉันกำลังพยายามช่วยใครบางคนอยู่ คือพวกเขามาพูดกับฉันเกี่ยวกับบางอย่าง แล้วพวกเขาทำให้ เรื่องที่ฉันคิดว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตอะไร แต่พวกเขาก็พยายามหาทางออกและคิดวางแผนสำหรับทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และคุณรู้ไหมฉันก็เคยเป็นแบบนั้นมาก่อน และฉันก็อาจจะเผลอกลับไปเป็นอย่างนั้น แต่ฉันก็ใช้เวลาไม่นานที่จะดึงตัวเองกลับออกมาได้ เพราะฉันเริ่มจะสูญเสียความสุขเวลาที่ฉันกลับไปเป็นอย่างนั้น และฉันเชื่อว่าคุณก็สามารถทำได้เหมือนกัน ให้อภัยโดยเร็ว ฉันบอกคุณได้เลยว่า ถ้าคุณมีความขมขื่นเกลียดชังไม่ให้อภัยในใจของคุณตอนนี้ คุณจะไม่ได้สัมผัสกับความยินดี ผลของความยินดีในชีวิตคุณ ดังนั้นเรียนรู้ที่จะให้อภัยอย่างสิ้นเชิง โดยเร็วเหมือนกับที่พระเจ้าให้อภัยเรา แล้วอย่ามาพูดว่าคุณไม่รู้หรอกว่าเขาทำอะไรกับฉันบ้าง หรือคุณไม่รู้ว่ามันยากแค่ไหน ไม่ ฉันไม่รู้ แต่ฉันจะบอกให้ว่าฉันรู้อะไร ฉันรู้ว่าพระเจ้าไม่เคยต้องให้เราทำอะไรที่เราทำไม่ได้ พระองค์จะไม่บอกให้ฉันให้อภัย ถ้าพระองค์ไม่ทำให้ฉันสามารถทำได้ ดังนั้นถ้าพระเจ้าบอกว่าคุณทำได้ ซึ่งพระองค์บอกจริงๆ ผ่านทางพระวจนะคุณก็สามารถทำได้ ฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 13 ข้าพเจ้าเผชิญได้ทุกอย่างโดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า อันนี้อีกอันหนึ่งที่จะช่วยคุณได้ และมันจะช่วยเพิ่มความยินดีให้คุณมากด้วย ชอบตัวเอง รักตัวเองอย่างมีสมดุล รักในข้อด้อยของคุณ ข้อผิดพลาดของคุณ รู้ไหมพระเจ้ากำลังทำงานในชีวิตคุณ พระองค์ผู้ทรงเริ่มต้นการดีไว้ในพวกท่านจะทรงทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ และระหว่างที่พระเจ้ากำลังทำงานในชีวิตคุณ คุณสามารถมีความชื่นชมยินดีได้ และมีความสุขกับตัวเองและกับชีวิตของคุณ โอ้ อันนี้ก็เรื่องใหญ่ หยุดรู้สึกผิด กับทุกความผิดพลาดเล็กน้อยที่คุณเคยทำ และทุกความผิดพลาดเล็กน้อยที่คุณจะทำ แม้บางครั้งคนอื่นพยายามจะทำให้คุณรู้สึกผิด ให้คุณแบกรับ เพราะคุณไม่ได้ทำในสิ่งที่พวกเขาอยากให้คุณทำ แต่ฉันอยากหนุนใจให้คุณทิ้งความรู้สึกผิดไปซะ ทีนี้ฉันอยากจะอ่านเรื่องหนึ่งเพื่อเป็นการสรุปคำสอนของเรา ในวันนี้ฉันคิดว่าเป็นเรื่องที่น่ารักแต่ทำให้เราเข้าใจมากขึ้น เรื่องออกจากเมืองแห่งความรู้สึกผิด คนคนนี้พูดว่าฉันไม่ได้วางแผนว่าจะออกไปเที่ยวในช่วงเวลานี้ของปี แต่ตอนนี้ฉันก็มาอยู่ในสภาพเร่งรีบเก็บกระเป๋า ทริปนี้จะเป็นการเที่ยวที่แย่และฉันบอกได้เลยว่าจะไม่มีอะไรที่ดีเกิดขึ้น ฉันกำลังพูดถึงทริปความรู้สึกผิดประจำปีของฉัน มีใครเคยไปทริปนี้ไหม น่าจะมากกว่าปีละ1ครั้ง ฉันมีตั๋วจากสายการบินน่าเสียดายที่ไม่ได้แอร์ไลน์ มันเป็นเที่ยวบินที่สั้นมาก ฉันไปรับเอากระเป๋าที่โหลดใส่เครื่องไม่ได้ฉันเลยตัดสินใจแบกมันไปด้วยตลอดการเดินทางมันหนักไปด้วยความทรงจำมากมายในสิ่งที่น่าจะเป็นต่างๆไม่มีใครมาต้อนรับฉันเมื่อฉันมาถึงสนามบินรู้สึกผิดนานาชาติ ฉันเรียกว่านานาชาติเพราะว่ามีผู้คนจากทุกมุมโลกมายังเมืองเล็กๆที่หดหู่นี้ ระหว่างที่ฉันกำลังเช็คอินเข้าพักที่โรงแรมโค้งสุดท้าย ฉันสังเกตเห็นว่าปีนี้พวกเขาจะมีการจัดงานที่สำคัญที่สุดงานเลี้ยงน่าเวทนาประจำปี โอ้โห มีงานเลี้ยงน่าเวทนากี่งานที่ฉันไปร่วมในชีวิตมีกี่วันที่ฉันเสียเวลาไปกับการรู้สึกสงสารตัวเอง และรู้สึกผิด แล้วคุณล่ะ สิ่งนี้กำลังพูดกับใครบ้างที่กำลังดูอยู่ ฉันไม่พลาดโอกาสเข้าสังคมที่ยิ่งใหญ่นี้แน่ๆเพราะว่าผู้นำของเมืองมากมายจะมาร่วมด้วยกลุ่มแรกก็คือครอบครัวน่าจะทำรู้ไหมน่าจะทำควรจะทำไม่ได้ทำ ต่อมาก็ครอบครัวหวังว่าที่คุณคงรู้จักพวกเขาฉันหวังว่าฉันจะได้ทำกับตระกูลของเขา และแน่นอนครอบครัวโอกาส เกือบจะได้มาแต่ก็พลาดและหายไป ส่วนครอบครัวที่ใหญ่ที่สุดก็ต้องเป็นครอบครัววันวาน ที่มีสมาชิกมากจนนับไม่ไหวซึ่งแต่ละคนต่างมีเรื่องน่าเศร้าที่จะเล่าให้ฟังและตามด้วยครอบครัวฝันสลายที่จะมาปรากฏตัวอย่างแน่นอนและพลาดไม่ได้กับครอบครัวไม่ใช่ความผิดของฉันที่จะมาเล่าเรื่องราวของพวกเขาหรือข้ออ้างว่าทำไมชีวิตพวกเขาถึงล้มเหลว แต่ละเรื่องคงได้รับเสียงปรบมือดังจากครอบครัวอย่ามาโทษฉันกับช่วยไม่ได้นี่ คุณยังตามทันอยู่ไหม คือถ้าจะให้เรื่องนี้สั้นลงฉันได้ไปร่วมงานที่หดหู่นี้ทั้งที่ฉันรู้ว่าฉันจะไม่ได้อะไรจากงานนี้เลย คุณเข้าใจหรือยังว่ามันไม่ได้มีผลดีอะไรกับคุณเลยที่จะเสียเวลารู้สึกผิดกับตัวเอง และตามเคยฉันก็รู้สึกหดหู่ด้วยแต่ระหว่างที่ฉันคิดถึงเรื่องผิดพลาดต่างๆที่ย้อนภาพมาจากอดีตมันทำให้ฉันเห็นว่าทริปเที่ยวต่างๆและรวมถึงงานเลี้ยงน่าเวทนานี้ฉันสามารถบอกยกเลิกได้ คุณเป็นคนเดียวที่สามารถยกเลิกงานเลี้ยงแห่งความเวทนาที่ศัตรูได้เชื้อเชิญคุณอาจจะวันนี้เลยก็ได้ ฉันเริ่มตระหนักชัดเจนได้ว่า ฉันไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่ฉันไม่จำเป็นต้องมาหดหู่ และสิ่งหนึ่งที่แล่นอยู่ในหัวฉันฉันไม่สามารถเปลี่ยนวันวานได้แต่ฉันมีพลังที่จะทำให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมได้ คุณไม่สามารถเปลี่ยนสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานได้แต่คุณมีความสุขกับวันนี้ได้ ฉันสามารถมีความสุขชื่นชมยินดีเติมเต็มมีกำลังและให้กำลังใจคนอื่นได้เมื่อรู้อย่างนี้แล้วฉันจึงเดินทางออกจากเมืองแห่งความรู้สึกผิดทันทีโดยไม่ได้ทิ้งที่อยู่ของฉันไว้ด้วย ถึงฉันจะเสียใจกับความผิดพลาดที่ฉันทำไปในอดีต แต่มันไม่มีทางที่ฉันจะกลับไปแก้ไขสิ่งเหล่านั้น ฉะนั้นหากคุณกำลังวางแผนไปทริปเมืองแห่งความรู้สึกผิดนี้ได้โปรดยกเลิกการจองของคุณตอนนี้ แล้วเปลี่ยนไปทริปแห่งการเริ่มต้นใหม่ดีกว่า ฉันชอบที่นี่มากจนฉันเป็นผู้อาศัยถาวรของที่นั่นไปซะแล้ว คุณรู้ไหมเรื่องนี้ได้บอกทุกอย่างเราเป็นคนเดียวที่สามารถยกเลิกงานเลี้ยงที่น่าเวทนาต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงแห่งความหดหู่งานเลี้ยงแห่งความสิ้นหวังจะต้องถูกยกเลิกออกไปจากชีวิตของเรา